คุยกันต่อนะครับสมรภูมิข่าว เก้าสิบสองจุดห้า กับผมปรเมศผู้โตนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปติดตาม บรรยากาศและก็สถานการณ์การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับพูดคุยกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์นรินทร์รัชต์ พิชญาคามินครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณปรเมศครับ
ครับที่โคราชเนี่ยนะครับวันนี้การบรรยากาศการฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างครับมีอะไรติดขัดขัดข้องมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับคุณหมอครับ
ครับ ครับที่โคราชเราก็บรรยากาศก็คึกคักดีครับแล้วก็ราบรื่นดีครับ
ฮะ
ในเมืองระวังจุดฉีดไว้ห้าจุดนะครับแล้วก็ ต่างอำเภอก็ส่วนใหญ่เป็นอำเภอละอำเภอละหนึ่งจุดนะครับ
ฮะ
ซึ่งก็ ผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเสี่ยงก็ มารับบริการกัน คึกคักครับ
ครับโคราชนี่จะเป็นจังหวัดใหญ่มากเลยนะครับสามสิบสองอำเภอการกระจายวัคซีนเป็นยังไงครับมีการ ชี้แจงมีการอธิบายอย่างไรเพราะที่ผ่านมาอาจจะมีบางที่ มีการเลื่อนนัดอะไรต่างๆที่โคราชมีปัญหาเหล่านี้ไหมครับคุณหมอครับ
ครับของของเราเนี่ยคือว่ายัง ก็คือกำหนดฉีดเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
คือเริ่มที่เจ็ดเหมือนเดิม
ฮะ
แต่ว่าการที่ประชาชนเนี่ย ถ้าถ้าถ้าเกิดก็คำนวณวัคซีนดูตามตามปริมาณที่ได้มา
ฮะ
นะครับแล้วก็ขยับรันคิวนะคะ อ่าก็คือคิวแรกๆก็ได้ก่อนนะครับคิวที่สองคิวถัดมา
ครับ
ถ้าเกินโควต้าในวันนั้นเราก็ขอขยับมาอีกวันหนึ่ง
ครับ
นะครับเราก็จะตั้งเกณฑ์ในการว่าเราจะฉีดวัคซีนเนี่ย นะครับใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ
ครับ
เพื่อรอวัคซีนชุดใหม่มาเติมครับ
ครับ
ครับผม
คือคือพอมีมีประเด็นแบบนี้เนี่ยอันนี้เรื่องการสื่อสารนี่สำคัญทางสสจ
ครับ
โคราชอธิบายกับพี่น้องประชาชนในในพื้นที่อย่างไรบ้างเพื่อให้เกิดความเข้าอกเข้าใจในประเด็นเหล่านี้
ก็คือบอกว่าก็คือวัคซีนเนี่ยค่ะวัคซีนนะครับก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยเข้าไปจัดหาวัคซีนมาให้อย่างเต็มกำลังนะครับ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าวัคซีนที่ได้มาเนี่ยต้องไปใช้ในพื้นที่ที่มีการระบาดสูงก่อน
ครับ
นะครับที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล และก็พื้นที่ที่ระบาดระบาดหนักนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยวัคซีนที่มาในภูมิภาคซึ่งไม่มีการระบาดน้อยหรือยุติการระบาดได้แล้วเนี่ยก็จะมาช่วงแรกน้อยหน่อย
ฮะ
นะครับก็เดี๋ยวในช่วงสัปดาห์ที่สองหรือที่สามก็จะมามากขึ้น นะครับแล้วก็อาจจะ กำหนดวันที่ท่านได้นัดเนี่ยอาจจะเลื่อนออกไปแต่เราก็จะ
อืม
ให้ไปบอกส่งข่าวกับผู้ชุมชนอสมแล้วก็ส่งเมสเสจให้นะครับว่าที่ท่านจองมาวันที่แปดต้องเลื่อนไปที่เก้าเลยฮะเก้าต้องเลื่อนไปสิบเลยสิบเอ็ดสิบเอ็ดนี่ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องไปอีกช่วงหนึ่งนะครับก็ ก็ผมเชื่อว่าพี่น้องส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็เข้าใจนะครับ
ฮะอ่า
นะครับเพราะว่ามันมีเหตุมีผลในตัวของมันอยู่แล้วก็ผมเชื่อว่า วัคซีนที่รัฐบาลรัฐบาลหามาเนี่ย ปริมาณจะมากขึ้นเรื่อยและเชื่อว่ากรกฎาคมน่าจะลงตัวครับ
ครับ
นะครับ
ก็คือทั้งทั้งส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าถึงผู้ลงทะเบียนโดยตรงกับอีกทางหนึ่งใช้
ใช่ครับ
พี่น้องอสมเข้าไปช่วยอธิบาย
ครับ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 
ฮะ และสถานการณ์ ที่โคราชเนี่ยนะครับเรื่องการแพร่ระบาดเรื่องจำนวนผู้ติดเชื้อตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ผู้ติดเชื้อเราเป็นเลขหลักเดียวมาหกวันแล้วครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เมื่อเมื่อวานซืนก็ไม่มีไม่ไม่มีผู้ป่วยแล้วก็เมื่อวานนี้หนึ่งรายวันนี้สองราย
ครับ
ซึ่งเป็นเคสที่มาจากต่างจังหวัดครับไม่อยู่ในพื้นที่
อ๋อ ครับ
นะครับ
ฮะ
ก็เชื่อว่าตอนนี้เราควบคุมการติดการแพร่ระบาดได้ดีครับ
ครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวนครราชสีมาที่อาจจะลงทะเบียนแล้วก็รอคิวฉีดวัคซีนอยู่ในคิวถัดๆไปครับเชิญครับคุณหมอครับ
ครับบอกว่าก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงครับว่าทางกระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับก็ทุกคนก็อยากจะฉีดวัคซีนให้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 ทุกท่านนะครับ แต่ความจำเป็นบางอย่างอาจจะทำให้ล่าช้าไปบ้างนะครับแต่รับรองว่าได้ฉีดทุกท่านครับเราจะรีบสื่อสารให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
เมื่อมีวัคซีนมาเติมครับ
ครับผม
ครับผม
เอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณบรเมศครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ พูดคุยกับนายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชญาคามินนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา คือที่ นครราชสีมานี่เป็นเป็นกรณีตัวอย่างในเรื่องของการการอธิบายกับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่า สถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับมันมีความจำเป็นด้วยเหตุด้วยผลแบบนี้อาจจะทำให้เกิดความขลุกขลักบ้างนะครับมีการขยับวันนัดหมายออกไปแต่ยังไงเสียเนี่ยนะครับ ได้ฉีดแน่นอนคือที่ผ่านมาเนี่ย คุณผู้ฟังอาจจะเห็นในโซเชียลนะครับมีการขึ้นประกาศของโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้และขึ้นประกาศเพียงแค่ว่า ขอเลื่อนไปก่อนเพราะว่าวัคซีนที่ได้รับจากรัฐนั้น ไม่เพียงพอหรือไม่ได้รับการจัดสรรตามจำนวนอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็จบลงแค่นี้นะครับแต่ว่าในส่วนของ นครราชสีมาเนี่ยที่ต้องบอกว่าหลายคนชมว่าคือมีการพยายามอธิบายเพื่อ สร้างความเข้าใจแล้วก็ให้เห็นถึงสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้นะครับมีการเกลี่ย จำนวนวัคซีนไปยังจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดสูงนะซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อาจจะอยู่นอกเหนือการคาดหมายอย่างไรเสียเนี่ยนะครับทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนแน่นอนนะครับ